สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ป้า Winnie อยากจะมาคุยถึงเรื่อง เงินที่เก็บสะสมไว้ตอนเราเกษียณ พอตอนอายุมากก็ <laughs> ศึกษาเรื่องนี้ เอาใจใส่เกี่ยวกับเรื่องนี้ พอตอนอายุน้อยๆที่ผ่านมานะคะ ก็ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ สมัยก่อนนะคะที่ป้า Winnie ยัง อายุน้อยเข้ามาอยู่ในประเทศสวีเดน การติดต่อกับธนาคารต่างๆ ก็ต้องไปติดต่อด้วยตัวเอง ไปพบคนทำงานในธนาคาร มีการแนะนำต่างๆ แต่สมัยนี้ไม่มีแล้วนะคะ ธนาคารแบบนั้นเราจะทำอะไรเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะ ไม่ได้รับข้อมูลจากคนที่เขาทำงานธนาคารแล้วก็แนะนำให้เรา ระบบ pension ของประเทศสวีเดน หรือว่าระบบ กองทุนเงินเกษียณของประเทศสวีเดนอยากให้น้องๆหรือว่าเพื่อนๆคนไทยที่เข้ามาอยู่ในประเทศสวีเดนศึกษาเรื่องนี้ เพราะว่าคนที่ไม่ทำงานในประเทศสวีเดน ถ้าเป็นคนต่างชาติเข้ามาอยู่นะคะ จะต้องอยู่ถึง 40 ปีถึงจะได้ garantipension หรือว่าเงิน grundpension หรือว่าเงิน pension ที่สำหรับคนที่ไม่ทำงาน แต่ว่า มีเงิน เล็กๆน้อยๆนะคะให้กับคน กลุ่มนี้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่ในประเทศของเขาได้นะคะ ก็มีหลายคนเช่นกันที่เขาคนสวีเดนคนพื้นเมืองเช่นกันที่เขาไม่ทำงาน หรือว่าทำงานไม่ได้หรือว่าด้วยสาเหตุใด ๆ ก็แล้ว แต่ก็จะมี grundpension ให้หรือว่า garantipension ให้นะคะ ก็อยากจะให้คนไทยรู้ว่าต้องอยู่ถึง 40 ปีถึงจะได้เงินจุดนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเวลาเราทำงานแล้วเนี่ยเงินของเรา ไป อยู่ในกองทุน เงินเกษียณอย่างไรบ้างนะคะ มันก็จะมี ระบบพีระมิดอย่างนี้นะคะทุกคน อย่างสูงสุดนี้ก็คือ privatpension นะคะ หรือว่าเงิน ที่เราสะสมด้วยตัวของเราเองนะคะ สมัยก่อนอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นี้นะคะว่าเวลาเราไป เสียง จะทำธุรกิจอะไรเรื่องราวอะไรต่างๆ ธุระอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเราจะต้องไปติดต่อเองที่ธนาคาร แต่สมัยนี้ไม่มีแล้วอินเทอร์เน็ตทั้งทุกอย่างเลยนะ สมัยนั้นนะคนธนาคารก็เรียกป้า Winnie เข้าไปเลยว่าเออเธอมีเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้เธอ จะเก็บสะสมไว้ ตอนเกษียณเท่าไหร่นะคะป้า Winnie ก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรอุ้ยเท่าไหร่อย่างไรอะไรยังไง เธอคิดอย่างไรล่ะเขาบอก300ขึ้นไปป้า Winnie ก็300แป๊บเดียวทุกๆคนได้เป็นแสนนะคะ คือประมาณ10ปีอะไรเงี้ยจำได้นะคะ ได้เลยเป็นแสนก็ ถ้าสมมุติเราไม่ทำอะไรเลย มันก็ไม่มีเงินจำนวนนั้นงอกมา ก็ป้า Winnie ก็เริ่มให้ความสำคัญกับมัน เอ้ย เก็บ300เอง ต่อเดือนได้ต้องเยอะนะคะ คือเวลามันผ่านไปเร็วมากทุกคน ทีนี้ top ของพีระมิดคือเก็บสะสมเองตามความสามารถของตัวเองใช่ไหม ใครจะเก็บ1,000ใครจะเก็บ2,000อะไรก็ไม่มีใครว่าใช่ไหมคะ แล้วแต่ความสามารถของเรา ทีนี้ไอ้ตรงกลางนี้นะคะ ตรงกลางนี้มันเป็นtjänstepension ซึ่งเป็นเงินที่ เขาเรียกอะไร เงินที่ arbetsgivare นะคะ ให้เรา คือเขาจะมีแต่ละkollektivavtal ใช่ไหมคะ เราจะขึ้นอยู่กับกรมแรงงานของอะไร อย่างป้า Winnie เป็นพยาบาลก็ขึ้นอยู่กับ Vårdfacket ใช่ไหมคะ ซึ่งเขาจะต้องจ่ายให้กับ กองทุน pension หรือว่ากองทุนเกษียณของเราเนี่ยถึง 8.5% นะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วอย่างที่ป้า Winnie รู้ก็คือ 4.5% ขึ้นไปนะคะบางที่ทำงานก็ไม่มีนะคะ ไม่มี kollektivavtal อย่างเช่นบริษัท bemanningsföretag นะ บริษัทที่ รับคนงานเข้าไปทำงาน แต่ว่าให้ค่า แรงงานที่สูงมากนะคะ แล้วก็ ที่พักอาศัยอะไรเงี้ย คือ ล็อกให้เราเข้าไปทำงาน ก็ต้องดูกันให้ดีๆว่า ไม่มีส่วนนี้ให้เรานะคะ บางทีไปทำไปปีหนึ่งเลย แต่ว่าได้เงินเยอะนะคะ เงินเดือนสูงมาก เขาก็คิดว่า เราไปเก็บเอาเงินที่สูงของเราเอง โดยที่ไม่จ่าย กองทุนเงินเกษียณให้เราก็มีเช่นกันนะคะทุกคน จุดกลางคือ tjänstepension มาจากที่ทำงานใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนสุดท้าย ของพีระมิดใช่ไหมคะ ก็มาจาก ทางรัฐบาล ซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยนะคะจะเก็บเข้าไปถึง 16% นะคะ 16% จริงๆแล้วมันคือ 10 18.5% นะคะ 16% นี้ก็คือนะคะ inkomstpension นั่นก็คือรายได้ภาษีรายได้ของเรา จริงๆแล้วเวลาเราทำงานได้เงินเดือน1เดือนใช่ไหมคะ ก็ถูกดึงไปแล้วแต่ว่าเราอยู่ kommun ไหนอำเภอไหนนะคะ เพราะมันจะแตกต่างกันไป kommun ที่เขามีรายได้ดี ทุกคนมีรายได้ดี ก็แสดงว่าไอ้ คนที่อยู่ใน kommun นั้นไม่ต้อง ได้รับความช่วยเหลือจากกรม สังคมสงเคราะห์อะไรเงี้ยนะก็ภาษีก็จะน้อยก็ 29 อย่างที่ Djursholm ใช่ไหมคะ อย่างสูงสุดตามที่ต่างๆก็อาจจะเป็น 32-33% ขึ้นไป ทีนี้เรามาต่อถึงเรื่องว่า พีระมิดอย่างที่เห็นนะคะ สะสมเองเงินที่ถูกดึงไปจากที่ทำงานแล้วก็เงินที่ถูกดึงไปจำนวนมาก นั่นก็คือกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปจากรายได้ของเรา คือรัฐบาลดึงไปในกองคลังภาษีนะคะ ซึ่งเอาไปใช้ที่ต่างๆ แล้วก็เงินจำนวนหนึ่งนะคะ 18.5% ก็เอามาเป็น เงินกองทุน pension ให้เรา ซึ่งพีระมิดช่วงสุดท้ายนั้นนะคะ ก็คือ 16%ก็คือเป็น allmän pension นะคะ คือเป็นเงิน pension ทั่วไป แล้วก็อีก 2.5% ก็คือเป็นเงินที่สามารถ เป็นเงินไม่สามารถหรอก เป็นเงินที่จริง ๆ แล้วดึงเอาไปเพื่อที่จะ ให้ความงอกเงยขึ้นมานะคะ 2.5%ก็จะมีเราสามารถเลือกเองได้ที่เงินของเราจะไปขึ้นอยู่กับ värdepapper นะคะ หรือ หุ้นนะคะ หุ้นที่เราเอาไปลง คือเราสามารถเลือกลงได้ อย่างป้า Winnie ก็เลือกลง 7 หุ้นด้วยกันนะคะ เป็นหุ้นย่อยๆ ซึ่งจำนวนหนึ่งป้า Winnie ก็เอาไปลงที่มีความเสี่ยงสูงหน่อยหนึ่ง นั่นก็คือ ตอนนี้เสี่ยงสูงมากเลยนะคะ นั่นก็คือประเทศรัสเซีย ซึ่งตอนนี้เงิน pension ส่วนนั้นของป้า Winnie เป็นศูนย์ไปแล้ว เพราะว่า ตอนแรกนะคะขึ้นฮวบขึ้นไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์นะคะ ซึ่ง ก็นั่นก็คือเป็นความเสี่ยงของเรานะคะ ซึ่งจะดูตอนท้าย คลิปที่ป้า Winnie ทำไว้ ว่าเงินของป้า Winnie ที่จ่ายมากให้กับรัฐบาลของประเทศสวีเดน แต่ เมื่อ คิดเฉลี่ยเป็นเงินรายได้ pension แล้วไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะทุกๆคน มันน่าจะได้มากกว่านั้น แต่ก็ไม่ได้ นั่นก็คือเงิน 2.5% ที่อยากให้ทุกคนรู้ ว่าที่เขาดึงไปก็คือเอาไป placera ที่ตาม värdepapper หรือว่าหุ้นที่เราสามารถเลือกเองได้นะคะ ก็แล้วแต่ความสามารถอย่างคนที่มีความรู้ทางด้าน ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องหุ้นเขาก็เอาเงินไปลงตามที่ต่างๆ ที่เขาคิดว่ามันจะงอกเงยขึ้นมานะคะ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้อย่าลืมดูคลิปประมาณ 1 นาทีหลังจากที่ป้า Winnie พูดนะคะ
อยู่สวีเดนมานาน อายุการทำงานก็ตกอยู่ที่ 32 ปี เริ่มทำงานตั้งแต่ปีคศ 1990 เรื่อยมา ตั้งแต่เลี้ยงเด็กดูแลคนชรา แล้วก็อาชีพที่ทำมากที่สุดก็คืออาชีพพยาบาล ทำมารวมทั้งหมด 32 ปีเต็มปีนี้นะคะ ก็จ่ายภาษีมา ประมาณ 3,387,923 ครูนู ซึ่งคิดเป็นเงินไทยมากกว่า 10 ล้านบาท ถ้าจะเอาเงินเกษียณออกตอนอายุ 56 ปีก็จะได้แค่ 184 ครูนู 60 ปีก็จะได้แค่ 4,994 ครูนูต่อเดือน และถ้าครบอายุเกษียณก็คือ 65 ปีก็จะได้ 23,400 ครูนูต่อเดือน ถ้า 67 ก็จะได้ถึง 26,206 ครูนูต่อเดือน
จะเห็นได้ว่าเราทำงานจนหง่อมเลยนะคะในประเทศสวีเดนก่อนที่จะได้เงินเกษียณมาใช้ จะเห็นได้ว่าทำไม คนของเขาจึงทำงานกันนานมากก็เพราะว่า เขาบวกลบคูณหารแล้ว ถ้าเขาออกไปเร็วเขาก็จะไม่ได้เงินนะคะ เพราะว่า เงินที่จะได้ในเงินเกษียณนี้ถ้าทำไมเขาถึงพูดกัน pensionär fattigpensionär ใช่ไหมคะ เพราะว่าก็จุดนี้นี่เอง เพราะว่าเงินสะสมที่เราทำเอาไว้นะคะ ทำน้อยได้น้อยทำมากได้มากนะคะ แล้วก็ ถ้าเราออกไปเร็วนะคะทำไม่ไหวแล้วออกไปเร็วตอนอายุยังน้อย เงิน pension ที่ได้หรือว่าเงินเกษียณที่ได้ก็น้อย ก็ไม่พอใช้นั่นเองนะคะทุกๆคน แล้วทีนี้เห็นไหมคะตอนอายุ 67 ก็จะได้มากขึ้นมา แล้วใครจะทนถึงอายุ 67 แต่ว่า ถ้ากฎเกณฑ์เขาออกมา 67 คนของเขาก็ต้องพยายามที่จะทำถึง 67 อย่างก่อนที่ป้า Winnie จะได้ จะเกษียณก็คงจะประมาณ 67 69 ประมาณนั้นนะคะงอมเลยจริงๆนะทุกๆคน ก็วันนี้ก็อยากจะเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆ แต่ว่าถ้าใครสนใจติดตามแล้วอยากจะรู้เพิ่มขึ้นป้า ติดต่อสอบถามป้า Winnie ได้ เพราะว่าป้า Winnie ศึกษามากพอควรเพราะอายุก็มากแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ